ยาโมริคุงก็จะร้องใช่ไหม
เอ๊ะ ครับ
จะเปิดเพลงมันๆแล้วนะ เดี๋ยวนะนี่นาย
เอ๊ะ
เวลาคนเขาร้องเพลงไม่ตื่นเต้นอะไรเลยแถมยังนั่งหาเพลงมาตั้งแต่เริ่มด้วย
เอ๊ะ
ปรบมือตามจังหวะหรืออะไรไปสิ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ผมน่ะไม่รู้จักเพลงนี้เลยนะครับ
เอ๊ะเอาจริงดิเพลงนี้เขาโคตรฮิตกันเลยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูทีวีนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่อะ
นี่นายเป็นพวกไม่ดูทีวีเหรอเนี่ย
การไม่ได้ดูทีวีเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องอายด้วยเหรอครับ
อย่าตอบโต้แบบใส่เสื้อกลับมาสิอ๋อช่างเถอะรีบๆเลือกเพลงเข้าเลย
ก็เท่าแต่เลือกเพลงมันๆนะมันก็น่าเบื่อนี่ครับ
นี่วงของคนเมื่อกี้มีเพลงดีๆอีกไหม
เออมันก็มีอยู่หรอกนะครับแต่จะไม่เปลี่ยนกันเลือกเพลงอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรฉันอยากฟังเนี่ย
เยอะอะไรอะ เอ๊ะ เขามาเคาะผิดห้องหรือเปล่าอะ
เปล่าหรอกโทษทีนะยาโมริคุงก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันเนื้อหอม
เซริจัง เซริจัง